bossa nova คืออะไร bossa nova มาจากไหน มีเค้าลางอะไรมาก่อน bossa nova มีอะไรมากกว่าการร้องให้มีเสียงลมเยอะๆหรือไม่ bossa nova กับแจ๊ส bossa nova กับ hard bop และแน่นอนว่าหัวข้อของเราวันนี้ก็คือ เพลงเกาหลี ไม่ใช่ครับ หัวข้อของเรานี้คือ bossa nova สวัสดีครับ แอดมินแจ๊สแจ๋ครับ bossa nova ก็เป็นจังหวะแล้วก็สไตล์แบบลาตินอีกประเภทหนึ่งนะครับ แต่มันจะแตกต่างจาก Afro-Cuban ที่เราเคยรู้จักกันในสไตล์ของ Dizzy Gillespie เพราะว่าสไตล์ bossa nova เนี่ยเป็นลาตินที่มาจากบราซิล ลาตินบอสซ่านะครับก็เกิดในช่วงประมาณแบบปลายๆกลางๆทศวรรษที่ 1950s ความแตกต่างที่เด่นชัดมากๆนะครับระหว่างลาติน bossa nova หรือลาติน Brazilian เนี่ยกับลาตินในแบบ Afro-Cuban ก็คือการใช้ shaker กับการใช้ clave ในสไตล์ลาติน Brazilian นะครับหรือลาติน bossa nova เนี่ยเราจะมีการใช้ shaker นะครับเขย่าเป็น subdivision ไป แต่ในลาติน Afro-Cuban เนี่ยที่ไม่ใช่ bossa nova นะครับเขาจะใช้ clave หรือ pattern จังหวะนะครับที่เล่นซ้ำไปตลอดทั้งเพลง เป็นเหมือนกระดูกสันหลังของจังหวะทั้งหมดนั่นเอง อีกจุดหนึ่งที่เด่นชัดมากๆของ bossa nova นะครับก็คือการใช้กระเดื่อง มันจะมีการเล่นจังหวะยกที่กระเดื่องนะครับเข้าไปหาจังหวะตกเป็นแบบกุ่ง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  ส่วน shaker ก็จะเขย่าไปใช่ไหม รวมกันก็จะเป็นกุ่งชิกจึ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 ง ซึ่งพอจังหวะ bossa nova มาอยู่บนแจ๊สนะครับแน่นอนว่ามันจะถูกเล่นโดยกลองชุด มือกลองก็จะมีการปรับใช้เครื่องเคาะจังหวะทั้งหมดนะครับยัดให้อยู่ภายในกลองชุดอันเดียว ทีนี้ก่อนที่เราจะลงลึกไปที่ bossa nova กันมากกว่านี้เนี่ยมันมีอะไรที่มาก่อน bossa nova หรือเปล่า มันมีเค้าลางของ bossa nova หรือเปล่าคำตอบก็คือมีนะครับ สิ่งนั้นก็คือซามบ้านั่นเอง ซามบ้านะครับก็เป็นจังหวะแล้วก็สไตล์เก่าแก่อันนึงของบราซิล มันเกิดจากการผสมกันนะครับระหว่างดนตรีการเต้นนะครับหรือ dance music จาก West Africa แอฟริกาตะวันตกครับ แล้วก็ดนตรีพื้นเมืองของบราซิลเอง ซึ่งมีหลายอย่างมากเลย มันก็ผสมกันนะครับออกมาเป็นซามบ้า ฟังปรากฏการณ์นี้มันก็คุ้นๆนะครับ มันก็คล้ายๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอเมริกาแล้วก็กลายเป็นแจ๊สนั่นแหละ ความแตกต่างก็คือนี่เกิดขึ้นที่บราซิลนะครับ แล้วมันก็เป็น West Africa Dance Music ผสมกับดนตรีพื้นเมืองของบราซิล ในช่วงต้นของศตวรรษที่ 20 นะครับ ดนตรีซามบ้าก็จะค่อยๆ ขยับเข้าสู่สื่อกระแสหลักมากขึ้นนะครับ เป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆ จนมีเพลงฮิตออกมาเป็นที่รู้จักในวงกว้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ปี 1939 ก็มีเพลง Aquarela do Brasil หรือที่รู้จักกันในชื่อสั้นๆว่า Brazil เพลงนี้นะครับก็แต่งโดย Ari Barroso เวอร์ชันต้นฉบับเนี่ยก็ร้องโดย Francisco Alves เพลงนี้จะมี pattern ยอดนิยมของดนตรีซัมบ้าด้วยนะครับ ที่มันจะเป็นแบบเดิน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 แล้วเพลงนี้ก็ก้าวข้ามนะครับแทรกซึมเข้าไปสู่วงการแจ๊สเช่นเดียวกัน มีวงดนตรีแจ๊สแล้วก็ชาวแจ๊สเอาไปอัดนะครับ เช่นวงของจิมมี่ดอร์ซี่ในปี 1942 แล้วก็ข้ามฝั่งไปทางจิปซีแจ๊สด้วย ก็คือ Django Reinhardt อัดเพลงนี้ในปี 1947 อีกเพลงที่น่าสนใจนะครับ ก็คือเพลง Tico Tico เพลงนี้เนี่ยจริงๆเราไม่ใช่ซัมบ้านะครับ เป็นเพลงโชโรซึ่งเป็นดนตรีพื้นเมืองของบราซิลนั่นแหละ เป็นแบบเพื่อความโศกเศร้าร้องไห้คร่ำครวญนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีการเล่นทำนองที่ค่อนข้างฉวัดเฉวียนเลยล่ะ เพลงนี้ก็เป็นเพลงเก่าแก่นะครับ แต่งขึ้นในปี 1917 1917 ซึ่งเป็นปีสำคัญของแจ๊สอีกปีหนึ่งนะ ถ้าใครลืมว่ามันสำคัญยังไงเนี่ย ก็ย้อนกลับไป episode เก่าๆดูได้ นี่คือชื่อของคนแต่งนะครับ แอดมินไม่กล้าที่จะออกเสียงจริงๆ กลัวผิด แล้วชาวแจ๊สนะครับก็เพลงนี้มาอัดเวอร์ชันที่สำคัญมากๆเลยเนี่ยก็เกิดขึ้นในปี 1952 โดยชาลีปาร์เกอร์ครับ พวกนี้ก็เป็นเหมือนเค้าลางมาก่อนนะครับ ทีนี้ดนตรี bossa nova เนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาในประมาณกลางๆถึงปลายๆ 1950S แต่มันมาจากไหนอ่ะ ก็ต้องไปที่ 2 คนนี้เลยครับ คนแรกก็คือคาโฮ gilberto อีกคนหนึ่งก็คือแอนโทนิโอ คาร์ลอส บราซิเลโร เดอัลเมดา ทอม โคบิม ชื่อยาวมากครับ ซึ่งเราก็รู้จักชื่อเขาในเวอร์ชันสั้นกว่าว่าแอนโทนิโอ คาร์ลอส Jobim หรือ Jobim เฉยๆนั่นเอง ไปที่คนแรกก่อนนะครับ gilberto เนี่ย คนนี้เป็นมือกีตาร์แล้วก็นักร้องครับ ซึ่งวิธีการเล่นกีตาร์แล้วก็การร้องของเขาเนี่ยมันพัฒนาให้เกิดสไตล์ bossa nova ขึ้นมา คือก่อนหน้านี้เนี่ยซัมบ้ามันก็เป็นจังหวะเต้นใช่ไหมมันก็จะคึกมากๆเลย ส่วนโชโรเนี่ยจังหวะมันก็จะฉวัดเฉวียนแบบวิ่งกันวุ่นวายไปหมด พอมาเจอสไตล์การเล่นแล้วก็ร้องของ gilberto เนี่ยมันก็จะออกแนวชิลมากๆ cool มากๆ ก็เลยทำให้สไตล์ Brazilian เหล่านี้นะครับเย็นลง จนเป็นเหมือน bossa nova ที่เราได้ยินกันนั่นแหละ มาที่ส่วนของ Jobim กันบ้างนะครับ คนนี้เป็นมือเปียโน เป็นนักแต่งเพลง แล้วก็จริงๆร้องเพลงด้วยนะครับ ในบรรดาสิ่งที่เขาทำทั้งหมดเนี่ย การแต่งเพลงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ เพลงที่ใช้ใน bossa nova ทั้งหลายนะครับ มาจากแอนโทนิโอ คาร์ลอส Jobim กันทั้งนั้นเลย Jobim นะครับก็รู้จักกับทั้งทางเดินคอร์ด แล้วก็สไตล์เพลงนะครับ ฟอร์มเพลงในแบบของ American Songbook ซึ่งณเวลานั้นเนี่ยหลาย ๆ เพลงในนั้นก็เป็นเพลงแจ๊สมาตรฐานด้วย เพลงเหล่านี้ที่ Jobim แต่งนะครับก็จะมีเนื้อร้องด้วย แต่ว่าเนื้อร้องเนี่ยก็จะเป็นภาษาท้องถิ่นของบราซิลนะครับก็คือโปรตุเกสแต่ภายหลังเนี่ยพอมันเริ่มมีการส่งออกไปตามตลาดต่างประเทศเนี่ยมันก็มีการแปลเนื้อเพลงออกมาเป็นภาษาอังกฤษทีหลังครับในบรรดาเพลงที่ Jobim แต่งนะครับมีเยอะแยะมากมายเลย แต่เด่นๆที่เราควรจะรู้จักไว้นะครับก็ เยอะเหมือนกันครับ Chega de Saudade หรือ No More Blues ในภาษาอังกฤษ เพลง One Note Samba เพลง Corcovado หรือ Quiet Night of Quiet Stars Meditation Gingy How Insensitive Wave Triste So Danzo Samba หรือ Jazz Samba Desafinado หรือ Out of Tune แล้วก็ The Girl from Ipanema ซึ่งทั้ง 3 เพลงหลังนะครับ So Danzo Samba Desafinado แล้วก็ The Girl from Ipanema เนี่ย มีบางส่วนของทางเดินคอร์ดนะครับ ที่ไปคล้ายกับเพลง Take the A Train ของ Billy Strayhorn slash Duke Ellington เนี่ยมาก ๆ เลย โดยเฉพาะเพลง So Danzo Samba นะครับ คือแทบจะเรียกว่าเป็น contrafact ของ Take the A Train ได้เลยล่ะ ในปี 1959 นะครับ Gilberto เนี่ยออกอัลบั้มสำคัญมาอันนึง เป็นอัลบั้มเปิดตัวของเขาด้วย ใช้ชื่อตามชื่อเพลงที่อยู่ในนั้นนะครับ เป็นเพลงแบบ track เปิดด้วย ชื่ออัลบั้มว่า Chega de Saudade นะครับ หรือเป็นเพลง No More Blues ของ Jobim เนี่ยแหละ อัลบั้มนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนกับว่าอัลบั้มแจ้งเกิดของสไตล์ bossa nova เลย เป็นที่นิยมโด่งดังประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ได้รับการส่งออกไปตามประเทศต่างๆ โดยเฉพาะอเมริกา ในอัลบั้มนี้นะครับ เพลงของ Jobim เนี่ยนอกจากเพลง No More Blues แล้วเนี่ยก็ยังมีเพลง Desafinado หรือ Out of Tune อยู่ด้วย แล้วในขณะที่อัลบั้มนี้นะครับได้รับการส่งออกไปแพร่กระจายสไตล์ bossa nova ที่อเมริกาเนี่ยก็ยังมีนักดนตรีจากอเมริกาบางส่วนที่ได้แวะเวียนเข้ามาในพื้นที่นะครับ แล้วก็ทำความรู้จักกับดนตรี bossa nova ด้วย พอดนตรี bossa nova นะครับเริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้นในช่วงต้นทศวรรษที่ 1960s เนี่ย มันก็จะมีนักดนตรีแจ๊สเบอร์ใหญ่ๆ ที่เริ่มสนใจแล้วก็ศึกษากับเอามาปรับใช้นะครับ คนแรกที่ได้บินข้ามไปที่บราซิล เพื่อศึกษา bossa nova อย่างจริงจังเนี่ย ก็หนีไม่พ้นคนเนิร์ดคนเดิมนะครับดิซซี่ gillespie ครับดิซซี่ gillespie นะครับก็ไปที่บราซิลในปี 1961 เพื่อศึกษาดนตรี bossa nova อย่างจริงจัง พอกลับมาที่อเมริกานะครับ เขาก็ได้นำเพลงของ Jobim เนี่ยมาเล่น เช่นเพลง Desafinado นะครับ เล่นในอัลบั้ม Live at the 1961 Monterey Jazz Festival แล้วก็เพลง One Note Samba กับเพลง No More Blues นะครับ หรือ Chega de Saudade เนี่ย เล่นในอัลบั้ม New Wave ที่อัดในปี 1962 แล้วก็ปล่อย 1963 ซึ่งสมาชิกบางคนในอัลบั้มนี้นะครับ ก็จะกลายมาเป็นวง 5 ชิ้นในตำนาน ที่ gillespie เอาไว้ทัวร์แล้วก็อัดในช่วงต้นของทศวรรษที่ 1960s เป็นวง quintet นะครับ ที่มีส่วนช่วยในการแพร่กระจายดนตรี bossa nova ในอเมริกาด้วยครับ สมาชิกของวง 5 ชิ้นนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยดิซซี่ gillespie ที่ทรัมเป็ตเจมส์มูดี้ที่แซกโซโฟนแล้วก็เครื่อง woodwind อื่นๆ เช่นฟลูตเคนนี่บารอนที่เปียโนคริสไวท์ที่เบสแล้วก็รูดี้คอลลินส์ที่กลอง ในปีเดียวกันกับที่ดิซซี่ gillespie บินไปที่บราซิลนะครับ 1961 เนี่ย ก็ยังมีอีกคนหนึ่งที่ได้ไปเช่นเดียวกัน ก็คือชาลีเบิร์ดมือกีตาร์ครับเขาได้ไปทัวร์อเมริกาใต้นะครับทั้งทวีปเลย นาน 3 เดือน แล้วบราซิลเนี่ยก็อยู่ตรงนั้นนั่นแหละ เขาก็ได้แวะไปทำความรู้จักกับ bossa nova ซึ่งชาลีเบิร์ดเนี่ยเขาก็ชอบดนตรี bossa nova อยู่แล้ว แล้วก็อยากทำอัลบั้มมาก แต่เขาก็ประสบความล้มเหลวนะครับในการที่จะไปขายไอเดียกับทางค่ายเพลงต่างๆ ไม่มีค่ายเพลงไหนกล้าลงทุนกับเขาเลยนะครับ จนชาลีเบิร์ดเนี่ยต้องไปหาศิลปินเบอร์ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย เพื่อที่จะเอามาเป็นจุดขายนะครับ แล้วเขาก็ไปได้ Stan Getz มือเทเนอร์แซกโซโฟนมาครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในอดีต The Four Brothers ในตำนานนะครับแซกโซโฟน section ในตำนานของวง Woody Herman แล้วก็ได้อัดออกมาเป็นอัลบั้ม Jazz Samba ในปี 1962 ครับ ซึ่งถือว่าเป็นอัลบั้ม Bossa Nova Jazz สำคัญแผ่นแรกในอเมริกาครับ เพลงเด่นแล้วก็เพลงเปิดของอัลบั้มเนี่ยแน่นอนว่าก็หนีไม่พ้นเพลงของ Jobim อีกแล้ว ก็คือเพลง Desafinado หรือ Out of Tune อีกเพลงเด่นที่เด่นไม่แพ้กันนะครับ แต่ว่า Jobim ไม่ได้แต่งเนี่ยก็คือเพลง O Pato แปลว่า The Duck หรือเป็ดนั่นเองครับ ปี 1963 ครับ มีอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญครับ Stan Getz ได้ร่วมงานกับทั้ง Carlos Gilberto แล้วก็ Antonio Carlos Jobim เป็นครั้งแรกครับ ซึ่งก็อัดออกมาเป็นอัลบั้มแลนด์มาร์กในตำนานเลย ชื่อว่า Getz slash Gilberto อัดในปี 1963 แต่ว่าวางแผงในปี 1964 ชุดนี้ก็จะมีภรรยาของ Gilberto มาช่วยร้องด้วยนะครับ ซึ่งเธอคือ Astrud Gilberto ชุดนี้นะครับก็จะมีเพลงของ Jobim ถึง 6 เพลงด้วยกัน เพลงเด่นๆก็เช่น The Girl from Ipanema Desafinado ซึ่งเพลงนี้นี่ถูกอัดบ่อยมากๆจริงๆนะครับ เพลง Corcovado หรือ Quiet Night of Quiet Star เพลง So Dançou Samba หรือ Jazz Samba แล้วด้วยความรวมดาวของอัลบั้มนี้ครับ ทั้งดาวจากวงการ bossa nova ในบราซิล แล้วก็ดาวจากวงการแจ๊สในอเมริกา มันก็เลยเหมือนเป็นจุดรวมกันนะครับระหว่าง bossa nova กับแจ๊สอย่างสมบูรณ์แบบในอัลบั้มนี้ครับ แล้วในช่วงเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ ดนตรี bossa nova เนี่ยมันก็มีการแพร่กระจายในแจ๊สไปเรื่อยๆครับ ในอัลบั้มของนักดนตรีแจ๊สมากมายนะครับ ทั้งในฝั่งนักร้องแล้วก็นักเล่นเครื่องดนตรีเนี่ยก็จะมีการใส่เพลงที่มี bossa nova แทรกเข้าไปแบบบางที track หนึ่งหรือ2 track ในอัลบั้ม โดยเฉพาะในฝั่ง hard bop กระแสหลักเนี่ยก็จะมีการใส่ bossa nova เข้าไป ซึ่งในฝั่ง hard bop เนี่ยถ้าเราฟังดีๆเนี่ยอยากให้สังเกตนิดนึงว่าเขาจะเล่น bossa nova แบบมีน้ำหนัก มันจะหนักกว่า bossa nova ที่มาจาก Brazilian จริง ๆ นิดนึง bossa nova ในวงการ hard bop แจ๊สนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นเพลง Blue Bossa ที่แต่งโดย Kenny Dorham แล้วก็เพลง Recorda Me ที่แต่งโดย Joe Henderson ทั้งสองเพลงนี้อยู่ในอัลบั้มเดียวกันก็คือ Page One ในปี 1963 ที่เป็นอัลบั้มเปิดตัวในการนำวงครั้งแรกนะครับของ Joe Henderson มือเทนเนอร์แซกโซโฟนถ้าเราฟังดีๆนะครับ เราจะได้ยินน้ำหนักของจากทาง rhythm section แล้วก็จากฝั่งของเครื่องเป่า ว่าการเล่น bossa nova ใน hard bop เนี่ยมันจะหนักกว่า bossa nova จาก Brazilian นิดนึง โดยเฉพาะมือเปียโนในชุดนี้นะครับ ก็คือ McCoy Tyner เรียกได้ว่าโยน fourth voicing แล้วก็มีแบบการกระแทกคอร์ดที่หนักกว่าปกติครับ หนักกว่าการใช้กีตาร์ด้วย แต่โน้ตไว้นิดนึงนะครับว่ามันไม่ได้หนักกว่าขนาดนั้นนะ มันจะแบบหนักกว่านิดนึงอ่ะ ไม่ได้ถึงขนาดกับว่าโยนคอร์ดแล้วกระแทกแบบเปรี้ยงป้างใส่เหมือนในโคเทรน อีกเพลงที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็คอร์ดท้าทายมากๆเลยก็คือเพลง Pensativa แต่งโดย Clare Fischer ครับ เพลงนี้นะครับก็โผล่มาหลายชุดครับ ทั้งของ Clare Fischer เองแล้วก็ของ George Shearing แต่ที่เด่นๆเลยเนี่ยก็น่าจะเป็นในเวอร์ชันอัลบั้ม Free for All ของ Art Blakey and the Jazz Messengers ที่อัดในปี 1964 แต่ปล่อย 1965 ถ้าลองฟังเวอร์ชันนี้ดีๆเนี่ยมันจะเป็น feel bossa nova ที่แตกต่างไปจากทั้งของ Joe Henderson แล้วก็แตกต่างจากของฝั่ง Gilberto อย่างสิ้นเชิงเลยครับ มันจะมีความกึ่งกึ่งจะ even eight กึ่งกึ่งจะมีแบบสวิงนิดๆ มันจะเป็น bossa ที่ขยโยกขยโยกนิดๆนะครับ ซึ่งลักษณะการเล่นแบบนี้เนี่ยมันเป็นอิทธิพลของอีกสไตล์หนึ่งที่เดี๋ยว episode หน้าเราจะพูดถึงตรงนี้กัน แล้วก็ยังมีอีกเพลงครับ เพลงนี้ก็เป็น repertoire สำคัญเลยนะครับ คือเพลง Ceora แต่งโดย Lee Morgan นะครับมือทรัมเป็ตแล้วก็ออกมาครั้งแรกในอัลบั้ม Cornbread ที่อัดในปี 1965 แล้วก็ปล่อยในปี 1967 ก็ลองไปฟังเทียบดูนะครับ ระหว่างการเล่น bossa nova ในแบบ Brazilian จริงๆ ของทาง Jobim แล้วก็ Gilberto เนี่ย หรือไปทาง Stan Getz หรือ Charlie Byrd เนี่ย เทียบกับ bossa nova ที่เกิดขึ้นในฝั่ง hard bop ว่ามันแตกต่างกันยังไง มันจะมีเรื่อง articulations หรือความสั้นยาวของเสียง น้ำหนักความดังเบาหรือ dynamic นะครับ ที่มันจะแตกต่างกันนิดนึง อาจจะต้องเพ่งสมาธิตั้งใจฟังกันนิดนึงสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเห็นภาพของ bossa nova กันมากขึ้น แล้วก็รู้ไว้ว่าซามบ้าเนี่ยมันมีมาตั้งนานแล้ว แล้ว bossa nova เนี่ยมันเพิ่งเกิดมาทีหลัง ฟังจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กด thumb up คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปสนับสนุนกันได้ที่ patreon.com/jazzjae วันนี้แอดมินก็ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ บ๊ายบายครับ